ณท้องทุ่งนากว้างขวาง ท้องทุ่งนาที่ไกลสุดลูกหูลูกตา เมื่อถึงฤดู ชาวนาเขาดำข้าว ใบข้าวก็จะสลัดสะบัดใบ ดูเขียวขจีเสมือนปูว่าได้พลงเขียว ครั้นถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว รวงทองก็จะเหลืองไสวแกว่งไกวเป็นคลื่นละลอกสะดุดคลื่นทอง ในชนบทนี้มีชื่อว่า ตำบลบ้านนา ตำบลบ้านนาก็มีประชาชนยากจนเข็นใจอาชีพทำนา แต่อย่างไรเขาก็ยังดีใจยังภูมิใจ ที่เขาเป็นส่วนสำคัญของชาติ ทุกคนยกย่องชาวนาว่าเป็นสันหลังของชาติ แม้เขาจะยากจนคนแขนหาเช้ากินค่ำ เขาทำนาเลี้ยงประชาชนทั้งประเทศ แต่บางครั้งเขาเองไม่มีข้าวสารจะกรอกหม้อ แต่เขาก็ยังพอใจในชีวิตของเขาตามประสา เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ชาวนาจะร้องเพลงกันไปเกี่ยวข้าวกันไปดูเขาสนุกร่าเริงไปตามชีวิตของชาวนา ในตำบลบ้านนานี้มีครอบครัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับนิยายของเรา ก็คือครอบครัวของตาสายยายคำ มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อว่าสายัน สายันคนนี้ เลี้ยงดูพ่อแม่อยู่ในวัยชราจนกระทั่งท่าน ได้ลาโลกไปสู่โลกอันละเอียดอ่อน เธอก็ดิ้นรนหาเช้ากินค่ำไปตามเพลงกรรมของชีวิต นิสัยมารยาทเรียบร้อยเป็นขวัญใจของชาวบ้านนา โอกาสนั้นคว้าชายแสงคว้าสืบสำนักพระฤาษีไม่พบ ก็ได้มาพบบ้านนา เดินมาเรื่อยๆถึงกระท่อมของสายัน ได้ยนพระพักอาได้ยนโฉมของหญิงสาวชาวนา ที่แรกนึกว่าเทพธิดาหลงมาสู่ดิน แต่ครั้นเข้ามาถามรู้เรื่องว่าเธอเป็นเพชรของบ้านนี้ ความสวยความงามความน่ารักความละเมียดละไมของผู้หญิงสาวชาวนาคนนี้ ทำให้องค์ชายหลงไหลใฝ่ฝันปรารถนาจะมาเป็นดาวคู่ใจ จึงหลอกหลอนเธอว่าเขาชื่อนายแสงต้องหางานทำ ขอพักอยู่ที่นี่จนกว่าจะได้งาน เป็นว่า แสงคว้าในนามของนายแสงก็พักอยู่บ้านสายัน มีความรักมีความเข้าใจไปสู่จุดหมายเดียวกัน สรุปเพียงง่ายๆว่า แสงคว้าสายัน ได้มอบหมายชีวิตและดวงใจให้ซึ่งกันและกัน เขาทั้งสองเสวยสวรรค์ จนกระทั่งว่าสายันมีท้องสามเดือน และตอนหลังก็ได้ทราบว่าคนรักของเธอไม่ได้ใช่นายแสง จริงแล้วคือแสงฟ้าจากโสภิรมนคร เช้าของวันนี้ ทั้งสี่คนมานั่งพร้อมหน้าพร้อมตากัน แต่เขาทั้งสี่ไม่ได้พูดจาอะไรกัน ปล่อยให้บรรยากาศเงียบเชียบ เหมือนไม่มีใครอยู่ในที่นี่ เพราะต่างคนต่างก็มีความรู้สึกนึกคิด ปล่อยใจไปที่ตัวเองคิด เขาทั้งสี่มีอะไรหรือท่าน ก็ขอให้ท่านติดตามชมต่อไปและประเดี๋ยวท่านจะได้รับทราบ โอ้พระแสงฟ้ารูปหล่อ นอนเรศ พระแสงฟ้ารูปหล่อนอนเรศมาอยู่ที่เขตบ้านนา นับเวลานานหลาย อยู่ที่นี่พิสุทธิจะสบายเพราะรักใครเสน่หา ยอดยาใจ รักพระลอรักพระรามรักของกามนิตถ้าจะคิดเปรียบรักพี่ สายันเออจะเปรียบได้ที่ไหน รักของพี่มาตากว่ารักใครนานเท่าไรจะไม่ร้าง ไม่อยากจะอ้างเธอ เมื่อภูเขามีดินมียาพี่ยังรักสาวบ้านนา อยู่เสมอ ไม่เริดรางอ้างน้องยิ่งไม่ทิ้งเธอขอเสนอถ้อยคำ น้องอย่าได้รำไร โอยอดชีวันควันบานนา สาวเธออย่าร้อง ยอดชีวันควันชีวาเธออย่าร้องเพียงปองรักเจ้า ไม่รู้สักเท่าไหน รักน้องของหนุดสุดดวงใจ จะปราศัยให้เธอควัง แต่ยังตรม สายันของพี่ เอ๊ะวันนี้ทำไมหน้าตาเธอหงอยเหงา ดูผิดแปลกไปจากวันอื่นๆเยอะเลยนะเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า ไม่สบายเลยจ๊ะ ปวดหัวหรือไงบอกพี่ได้ไหม มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ในใจหรือว่าไม่สบาย เปล่านี่คะ สายันปกติดีค่ะ เป็นไงเลยพี่ ก็ดูหน้าตาไม่ค่อยสดชื่นโถพี่แสงฟ้า ก็ผู้หญิงมีท้องนี่คะ ยังไงหน้าตาเลือดฝาดเหมือนหญิงสาวได้ยังไง อืมพี่รู้ พี่รู้ว่าเมียของพี่กำลังท้องสามเดือนแล้วนะจ๊ะ แต่ดูวันนี้ผิดแปลกไปกว่าเมื่อวานเยอะเลย ก็คิดว่าไม่สบาย พี่ก็เป็นห่วงสุขภาพเมียของพี่ เดี๋ยวแม่ไม่สบายก็มีผลไปถึงลูกนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ พี่ก็ว่าที่คนอื่นเขา แต่พี่สิ หน้าตาดูได้สมัยไหร่แล้วคะ แหมมึงตึงยังก็ว่าโกรธใครมาเออเออเหรออ๋อพี่ไม่รู้ตัวเลยเนี่ย เป็นไงเลยจ๊ะ ก็ยังคนอมทุกข์ไว้ทั้งโลกนะ พี่ไม่สบายใจหรือเปล่าคะพี่ อ๋อก็ ก็นิดหน่อยนะจ๊ะ ไม่สบายใจจริงๆเลยพี่ พี่ไม่สบายใจเรื่องอะไรบอกสายันได้ไหม พี่ไม่มีอะไรที่จะปิดบังเมียของพี่หรอก สายันก็คือพี่พี่ก็คือสายัน เรามีอะไรก็เข้าใจซึ่งกันและกัน ลมหายใจเข้าของพี่ก็คือลมหายใจออกของสายัน ชีวิตของเราคือชีวิตเดียวกัน แล้วพี่จะมีอะไรมาปกปิดสายันเล่า จะแรงนะว่าไงกัน ชื่นมื่นกูสวะ เอ๋แรงเมื่อนี้กินดิบได้ มึงจำไว้ได้ตรง จำไว้มั่งดานเวลาเราเต็มเบ้าดู สวยเลยจำหน้าเปรตกันมา พอกูแรงปนนั้นนั่นมาเลยกู โอ้ยเต็มเบ้าพี่ในเรา เหนือย่นมันแบบขี้ยางแห้งเลย อันนี้เนื้อลีนิน แกมันโนดปลายดวนโนดไม่ออกยอดที่อะเนี่ย มีอะไรเลยคะพี่ ทำใจดีๆนะอ๋อ หมายความว่า เป็นเรื่องกระทบกระเทือนใจมากเลยพี่ ถ้าสายันของพี่เข้าใจพี่ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เรียบร้อย เธอจะต้องยอมรับตามสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น ค่ะสายันยินดีรับฟังค่ะ บอกสิคะพี่ สายันเป็นต้นเหตุหรือเปล่า ที่ให้พี่ไม่สบายใจ ไม่หรอก สายันของพี่ไม่ได้เป็นต้นเหตุ จะเร่งดีจริงเมียก็ไว้ได้ปานนั้น โจ้เมียกูไม่ได้ เออเป็นเรือเราอะเมียมึง อ๋อกระป้วม ชมโลดวันเลย ชื่อเรือเมียมึง จอมตอน ชื่อเปรียววิทนะ อ๋อเปรียวเลย นี่อะเป็นเรือเมียมึง พอกูกลับมาจะเล่นไพ่ที่ที่ไอ้ตรงกูไปที่วันนากูวันก็วันยีบวันมันนั่น พอกูก้าวไปในเขตรั้วบ้าน แม่กูเริ่มต้อนรับกูเลยวัน สาวเอวฟางก้าว นี่กูทำบุญส่งอยู่นี่นึกว่าไปตายเสียแล้ว <laughs> อย่าก้าวมาบ้านนะนานนานนาน ก้าวมากูเจียงหัวไอ้แมงวันกินเหลือตัวเดียวนี่ ไอ้เปรตไอ้ปวดใจโอ้ง ไปเพื่อจังกาวันหยีบวันไม่กองใจลูกไม่กองใจเมีย อย่าข้ามันกูเจียงหัวตัวเดียวเนี่ยนะ ตกลงมึงไม่ปักข้าวแล้วไปเลย ตัวเปรตได้มัน กูข้าวไปไปถึงกูช่วยก็ได้ กูว่าเดี๋ยวจะน้องเราก็เล่นกันต่อคำ <laughs> กลางวันนี้เจียงหัวกูไอ้ต้องบอกกลางคืนกูแต่งจุ่ม <laughs> ไหนไงเลย เล่งเลยอุมาเพนนะ กลางคืนแทงจมแล้วจมไม่มีล้อเลย ไม่ไม่เล่นร้อยว่าปะทุกแทงกันไหนเงื้อ ปากรายเมียมึงปากรายปากรายใช่มึงไม่ตบไปเหยียวแตก ถ้าเมียกูกูตบไปเหยียวมันผ้าเปล่า อ๋อของกูกูรัก เมียกูช่วย มึงเจอมากูไม่มีเปลี่ยนใจกัน รักเคยได้ จิตใจขึ้นกับเมียกูช่วยน่ารัก กูไม่สนใจเคยเลยนอกจากเมียกูขนาดปอนทิพย์ มาบ้านกูกูปล่อยยิ้มแต่ท้วนเป็นวันวันมัว พรทิพย์นางงามจักรวาลเออ กูปล่อยยิ้มอยู่แต่ท้วนกูไม่ยิ้มนี่ซอย ยิ้มเรื่อยๆอยู่ในปฏิทินอ่ะ แหล่มันมั่งแต่มันแรงคำคำ เมื่อนี้ยกมือไหว้มันเนอะ พี่รักของพี่ พี่จะบอกให้เธอทราบนะคะว่า พี่จำเป็นจะต้อง กลับไปสู่นครโสภิรมพี่แสงฟ้าสายันไม่เอานะ พี่จะไปแล้วพี่จะรีบกลับ สายันรอพี่ ไม่กี่วันแล้วพี่จะกลับมาทันทีพี่แสงฟ้า พี่แสงฟ้าค่ะ ไม่กูหนังตรงนั้นแกต้อง ซอย กูจอบไปเดี๋ยวเขาเข้ามาจุกในห้องกระลงเวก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  ร้องเหมือนลูกนกกันน่ารัก อย่าร้องสิจะสายันของพี่ เธอต้องเข้าใจตามเหตุผล พี่ขา เนี่ยไปรถเดี๋ยววันนี้ มาไปรถไม่นำใจเคย ยังเลยคนบ้านเรา ได้พวกปากีสถานดู อ๋อได้ขั้วได้พวกคนอีสานเออ จึงพอทองกับพวกอีไปแบบนี้เหมือนกันเนี่ย จึงเมียว่าคอยไปก่อนจะพวกเออพี่เออให้พอน้องเกิดก่อนอันนี้ตกลงพวกไอ้ดูเมียอยู่เลยพอพวกดูแต่เมียเกิด พอเมียเกิดกับพวกอีไปเลยอีไปแล้วมันเออ จึงกับเมียว่าคอยไปก่อนจะลูกอย่างเล็ก คอยไปให้ลูกลังเกี้ยวก่อน ตกลงพวกอยู่แล้วเลย พอลูกลังเกี้ยว <laughs> ตองแล้ว พอตองแล้วจึง อีไปแล้วอันจึงเมียว่าคอยไปคนได้เมียเกิดก่อน ตกลงเมียเกิดแล้วลูกยังเล็กคอยไปก็นายลูกลังเกี้ยวก่อน พอลูกลังเกี้ยวตองแล้ว อยู่ปนานแน่ตองจิบจ้องเกี้ยวหัว ได้จิบจ้องคนเมียแค่หน่อได้จิบจ้องเกี้ยวอ่ะ ตกลงไม่พักไป ไปเร่อยู่จนตาย ไอ้ ตายพ้นตายพ้น คนข้างบ้านมึงอืมใคร โอ้อ้าว ลาบุ เล่งไปเล่งมาโบมันเนาะอืมเล่งเรื่องเพื่อนเพื่อนด่าแมว แต่เล่งผู้ยาตายาเองไม่เลยไง ฟังพี่ก่อนนะที่รัก ฟังแล้วก็คำนึงไปตามเหตุผลด้วย พี่ไม่อยากจะชวนให้สายันไป แต่ยังไงก็สายันต้องไม่เสียใจพี่นะ เพราะเสด็จพ่อเสด็จแม่ท่านมีพระกระแสรับสั่งว่ามาสามอยากกลับสองหรือสี่ สายันเข้าใจค่ะ และจะไม่ขอตามเสด็จไป เพราะรู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรผิดอะไรชอบสิ่งไหนควรหรือไม่ควรใช่พี่ก็ย่อมรู้อยู่ว่าสายันของพี่นี่เป็นคนดีเป็นยอดหญิง เป็นขวัญใจของบ้านนานี้ เอาแล้วนะจ๊ะที่รัก พี่จึงให้คำสัจจาคำมั่นสัญญาว่าเมื่อไปถึงนครแล้วพี่จะรีบกลับมารับเธอจะนำเรื่องของเราทั้งหมดไปกราบถวายบังคมทูลให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ท่านทราบและขอพระบรมราชานุญาตแต่งตั้งยกวอช่อฟ้า แห่มารับพระวรชายาของพี่ วันนั้นจะเป็นวันที่สายันของพี่สวยที่สุด ไม่มีผู้หญิงไหนที่จะสวยเสมอเหมือนจะมีเครื่องเพชรนินอาภรณ์จินดา ทรงประดับประดาเสมือนนางฟ้าเสมือนนางแม่เสมือนพระแม่ลักษมีที่ประทับณวอทอง ประชาชนสองฝากข้างทางเจ้าแกว่งไกวธงสะบัดไหวพริ้วดูงดงามอารามตาเพราะเขารอชมพระบารมีของพระวรชายาเธอจะนั่งเคียงข้างพี่เราจะชี้โน้นดูนั่นกันอย่างสนุกสบายยิ้มแย้มแจ่มใส เธอจะคลอเคล้าอยู่ในวงแขนของพี่ณวอทอง เห็นปาบบูใจอง งอถึงวันนี้เลิกดีนะน้องเอ้ย เราจะมีวอทอง ว่าถึงวันนี้เลิกดีจะมีวอทองมารับรองเมียสาว เมียพี่ข้าววังใหญ่ พร้อมขันมากมากมาอีกฟังนะน้อง ขันมากมากมายน้องยาได้ตกกระใจพร้อมสาวสนมและพวกกลมชาววัง พระแม่ของฉันในถือหัวขันมาก เป็นคนรับรองไม่ให้น้องผิดหวัง พี่อย่าพูดมากน้องไม่อยากจะฟังกลัวจริงๆจะเป็นหญิงสายบัว สายบัวคอยเกอและชะเงอและเป็นปีเวลายังเมียนนาพัว พี่ขอรับรองว่าน้องไม่ต้องกลัวทูหนัวยิ้มที่ยิ้มให้พี่ก่อนไป เฮ้อจูบแก้มซ้ายแล้วใหญ่แก้มฟ้า เอามือเฉยข้างเห็นน้ำตานางไหล สองแขนโอบกอดมันจะทอดหัวใจ ไหวใส่แนบชิดดวงชีวิตพี่ชาย ไม่ร้องนะจ๊ะ ไม่ร้องนะคนดีของพี่นิ่งซะไม่เอานะอย่าร้องมาสิมาสิ มาอยู่ในวงแขนของพี่มามา อืมไม่ร้องนะ อืมมาสิพี่จะจูบซับน้ำตาให้อืม อืม อืมไม่ร้องนะอืม ไอ้ช่องเชียงโลกเคียดร้อง เอา ไปจูน อย่าบ้าจริงไงเปรตนี่ แต่นายจูบกันมันยังรอเลียนได้เลย <laughs> เร็วจูบไปเรื่อยยังมันรู้เครียด เอ็นโรเวลาจูบแม่มดังเหมือนคลุน ไอ้เรามันจูบหญ้าจก เขามันจูบเจ้านาย <laughs> เฮ้ยไอ้งกจริงจ้าเจ้านายก็ทำไรเรื่องเรื่อง ไม่ร้องในคนดีกวางเอากวางดูดู ไปคนดีอยู่ในห้องเร็วดู ปล่อยสิพี่ เอ็มมีชีวิตชีวาบ้าเห็นไหมเมีย